เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้มอบบ้านให้ผู้ด้อยอาผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ จ่าสิบเอกคำนึงพรหมพิมพ์นะครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อก็เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการการสร้างซ่อมแซมบ้านนะครับให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบเอ็ดพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้แก่ครอบครัวนายเนียนสิงห์เชื่อเพิ่นอยู่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่ที่สิบสามนะครับตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาและครอบครัวของเด็กชายเจษดาไส้ค่ำนะครับน้องอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหมู่สี่ตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญโดยภายในงานนะครับก็มีนางวิไลพันธ์พรหมพิมพ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนายนิกรท่องจิตผู้ นายอำเภอปทุมราชวงศานะครับพร้อมทางหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในเทื่อนี้นำนอกจากนี้นะครับเพิ่นกันยังได้มีการมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมอบให้กับสองครอบครัวอีกนำสำหรับงานนี้นะครับนางวิไลวรรณพรหมพิมพ์นะครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็ได้บอกว่าเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตการแก้ไขปัญหาของสังคมนะครับพร้อมทางการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะครับก็เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากจนและผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญโดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเพื่อก็ได้ดำเนินการก่อสร้างบ้านใหม่ให้กับประชาชนจำนวนสี่หลังหลังละบ่เกิน ห้าหมื่น บาทและซ่อมแซมปรับปรุงจำนวนเก้าหลังหลังละบ่เกิน สามหมื่น บาทรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่สิบสามหลังซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในเทื่อนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนบ่ว่าสิเป็นนายอำเภอข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นนะครับพร้อมทั้ง ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ทำให้การสร้างบ้านดังกล่าวนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ราษฎรที่ยากไร้ที่มีที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ของการดำเนินงานสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญให้มีคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ